มาพูดเรื่องจิตใต้สำนึกภาษาฝรั่งเรียกว่า subconscious subconscious จิตใต้สำนึก บางคนชอบเล่น ชอบเล่นกับจิตใต้สำนึก โดยยังไม่รู้จักดีเลยว่าจิตใต้สำนึกของตัวเองมันคืออะไร มันมีคุณสมบัติด้านบวกอย่างไรคุณสมบัติด้านลบอย่างไร มันดีกับตัวเองหรือร้ายกับตัวเองยังไงได้บ้างไหมไม่รู้ เรามารู้กันหน่อยไหมฮะ <coughs> จิตใต้สำนึก ประการที่หนึ่งที่ท่านต้องรู้ครับ มีศูนย์รวมการทำงานอยู่ที่ระบบประสาทซิมพาเทติกภายในช่องท้องของท่าน จิตใต้สำนึกหรือ subconscious มีศูนย์รวมการทำงานอยู่ที่ระบบประสาทซิมพาเทติกภายในช่องท้องของท่าน และจำไว้นะฮะจิตใต้สำนึกเนี่ยมันเป็นคลื่นความถี่ทางพลังงาน มันไม่มีที่อยู่ที่ตายตัว มันวิ่งไปทั่วร่างกายของท่านทุกเซลล์มันก็วิ่งไปทั่ว และมันสามารถจะเหวี่ยงพลังอำนาจตัวเองออกมานอกร่างกายของท่านด้วย และแค่นั้นไม่พอมันยังเหนี่ยวนำหรือดึงดูดเอาสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวท่านนะนะ นะตามการโปรแกรมของจิตท่านนะเข้ามาในร่างกายเข้ามาสู่ตัวท่านได้อีกต่างหากด้วย แต่เข้ามาในมิติทางพลังงานนะ ไม่ใช่เหมือนเรียกเข็มมาทิ่มตัวเองนะ เอาเข้ามาในตัวเองไม่ใช่เรียกพลังงานที่มีคุณสมบัติบางสิ่งเนี่ย เข้ามาสู่เครื่องยนต์แห่งกรรมหรือกายสังขารของท่านได้ เอาเป็นว่า ระบบประสาทซิมพาเทติกภายในช่องท้องของท่านคือศูนย์รวมการทำงานของจิตใต้สำนึก ซึ่งถ้าตอนที่จิตวิญญาณของท่านไม่ได้มาอยู่ในกายหยาบนี้ไม่ได้มาเป็นแก่นแท้ในกายหยาบ มันก็คือพลังงานที่เข้มข้นที่สุดของกล่องพลังงานที่เรียกว่าจิตวิญญาณของท่านซึ่งเป็นเปลือกนอกเหมือนเปลือกไข่ ที่เรียกว่าเมอร์คบา เมอร์คบาเนี่ยพระบิดาให้เรียกชื่อตามคลื่นเสียงของการสั่นสะเทือนของไอ้พลังงานส่วนเปลือกนอกที่เข้มข้นเนี่ย เสียงที่ได้ยิน ในการสั่นสะเทือนของคลื่นความถี่เข้มข้นสูงสุดที่เป็นเปลือกนอกของจิตวิญญาณเนี่ยมันสั่นสะเทือนและมีเสียงดังคล้ายๆกับคำว่าเมอร์คบา เมอร์คบา <laughs> เราก็ทำเสียงไม่เหมือนนะแต่พอมาพูดเป็นภาษามนุษย์ใส่รหัสเข้าไปแล้วก็ต้องใช้คำว่าเมอร์คบา โอเคนะเอาตามนี้นะอ่ะทีนี้ระบบประสาทซิมพาเทติกภายในช่องท้องเนี่ยมันอยู่ตรงไหนมันเป็นอะไรครับเอาดูรูปนี้ครับ ที่เราวงกลมเอาไว้ที่กระพริบกระพริบอะครับ มนุษย์รู้แค่สองนะแต่จริงๆมันมีมากกว่านี้นะแต่ว่าในช่องท้องเนี่ยเห็นไหมพระองค์เอาไปไว้กับต่อมหมวกไตเล็กนี้เล็กนี้ต่อมไร้ท่อต่อมหมวกไต เอาไปไว้ที่ตับอ่อน เพื่ออะไรเพื่อไม่ให้มนุษย์ไปเผือกกับมัน อยู่ที่ตับอ่อน ก็มีหน้าที่ควบคุมกระบวนการในการทำงานของตับอ่อน อยู่ที่ต่อมหมวกไตก็มีหน้าที่ควบคุมในการทำงานของไต ด้วยในทางกายภาพเพราะทั้งไตและตับอ่อนนี่สำคัญมาก ตับอ่อนชำรุดพังก็ตาย นะไตพังไตชำรุดนะต้องฟอกไตต้องเปลี่ยนไตไม่งั้นก็ตาย เลยไปไว้ตรงนี้เพื่อคอยควบคุมเพราะไตเนี่ยมันต้องทำงานตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงในการกรองของเสียออกจากร่างกายและกลายเป็นของเหลวนะออกมาเป็นกับของเหลวปัสสาวะ ใช่ไหมตับอ่อนก็เป็นตัวทำลายทำลายสิ่งที่เป็นสารพิษที่เข้าไปสู่ร่างกายแล้วขับออกทางปัสสาวะไม่ได้ก็ต้องมาทำลายที่ตับอ่อน บางคนตับแข็งเพราะอะไรกินแอลกอฮอล์เยอะ มันไปอยู่ที่ตับบางอย่างเนี่ยขับไม่ออกอ่ะนะตับก็เลยแข็งเลยเพราะว่าโดนแอลกอฮอล์มันเผาโดนสารพิษมันเผาทำให้ตับแข็งกลายเป็นมะเร็งมะเสงเป็นมะเร็งที่ตับอะไรพวกนี้ เห็นไหมเพราะ ตับอ่อนหรือต่อมหมวกไต ทำงานเสื่อมประสิทธิภาพ ต่อมไร้ท่ออยู่ตรงไหนมันจะทำให้ควบคุมกลไกการทำงานของอวัยวะชิ้นนั้นเอาพูดง่ายๆนะให้ท่านได้เรียนรู้ไว้ครับนี่ตะกี้เราพูดถึงจิตใต้สำนึกของมนุษย์ตอนที่เป็นดวงจิตวิญญาณเขาเรียกว่าเมฆบาเนี่ยพลังอำนาจส่วนนี้ที่ทำหน้าที่ในนามของจิตวิญญาณเพื่อทำให้เกิดกรรมในในมิติโลก คือในมิติทางพลังงานในระบบโลก ต้องใช้จิตใต้สำนึก เป็นเครื่องมือ และมันอยู่ตรงนี้อยู่บริเวณช่องท้องเห็นแล้วนะครับอ้าวกลับมาสู่จิตใต้สำนึกเดิม จิตใต้สำนึก คืออะไร ทำอะไร ประการที่สองพี่น้องครับ เป็นจิตที่อยู่เหนือเหตุผล และการคิดสร้างสรรค์ ไม่มีสติปัญญาที่จะคิดเองได้ นี่แปลว่าอะไรครับจิตใต้สำนึกมันต่างกับจิตสำนึกแล้วใช่ไหมเพราะว่ามันอยู่เหนือเหตุผลก็คือมันไม่รู้หรอกว่าเหตุผลคืออะไรถูกผิดคืออะไร และคิดสร้างสรรค์เองก็ไม่เป็น ไม่มีสติปัญญาที่จะคิดเองได้ เหมือนสายไฟพี่น้องครับ สายไฟ มันมีหน้าที่อย่างเดียวก็คือให้ไฟวิ่งให้อิเล็กตรอนมันวิ่งให้ไฟฟ้ามันวิ่งในสายแต่ตัวมันเองให้ไฟฟ้าเองได้ไหมไม่ได้ ถ้าไม่ปล่อยกระแสไฟฟ้ามาสายไฟนั้นต่อไปเชื่อมจากจุดแหล่งที่ให้กำเนิดไฟฟ้ากับตัวที่จะใช้ไฟฟ้า แค่ต่อไว้เฉยๆไฟฟ้าไม่มีวิ่งอ่ะ เห็นไหมสายไฟให้ไฟฟ้าเองไม่ได้มีหน้าที่อย่างเดียวเป็นเบ้ของอิเล็กตรอน <laughs> แหล่งกำเนิดไฟฟ้าส่งอิเล็กตรอนผ่านมาวิ่งผ่านสายไฟ ทำหน้าที่เป็นเบ้ของอิเล็กตรอน จิตใต้สำนึกก็เหมือนกันครับทำหน้าที่เป็นเบ้ของจิตสำนึกคำว่าแบ้แบ้ภาษาจีนแต่จิ๋วแบ้แปลว่าเป็นคนรับใช้ เป็นทาสเป็นผู้รับใช้ เห็นไหมถ้าให้เป็นผู้รับใช้เนี่ยสังเกตไหมคนรับใช้อ่ะส่วนมากมันไม่มีสมองหรอก คำว่าไม่มีสมองแปลว่ามันไม่ฉลาด ถ้ามันฉลาดนะบางทีเจ้านายใช้มันทำบางสิ่งมันรู้ทันมันใช้มันนี่หว่าเหนื่อยเว้ยมันรู้มากมันก็ไม่ทำไม่ทำใช่ไหมมันก็ไม่ทำหรือบางทีมันไม่ทำแล้วไม่พอมันยังเสือกเถียงอีกถ้ามันฉลาดอ่ะเพราะคนรับใช้ที่ฉลาดฉลาดมันก็จะมีครับ <laughs> มันถ้าใครมีคนรับใช้นะมีคนใช้ที่บ้านนะ แต่มันโง่ก็อย่าไปด่ามันครับอย่าไปโกรธมันครับเพราะว่าถ้ามันฉลาดมันไม่มาเป็นไม่มาเป็นคนใช้ของท่านหรอก ถูกไหมเห็นไหมเนี่ยพระบิดาก็ให้ธรรมะไว้ในเราอ่ะจิตใต้สำนึกมันไม่ฉลาดมันคิดเองไม่ได้คิดเองไม่เป็นเห็นเองไม่ได้แล้วสงสัยก็ไม่เป็นด้วยไม่เหมือนจิตมนุษย์ขี้สงสัย <laughs> ใช่ปะใช่ไหมจิตใต้สำนึกมันไม่สงสัย จิตสำนึกสั่นสะเทือนเป็นอย่างไรสั่งการมันยังไงมันทำตามอย่างนั้นหมด ให้มันทำชั่วมันก็ทำชั่วให้มันทำดีก็ทำดีท่านคิดดีมันก็หาสิ่งดีมาให้ถ้าท่านคิดร้ายๆคิดชั่วๆมันก็โน้มนำเหนี่ยวรั้งดึงดูดสิ่งชั่วร้ายมาให้ท่าน มันทำตามคำสั่งอย่างเดียวมันไม่รู้หรอกว่าท่านบางทีบางทีท่านไม่ได้สั่งหรอกแต่ท่านเกลียดเกลียดเกลียดใครเกลียดไอ้คนขี้โกงชีวิตกูเกลียดคนขี้โกงอีหนูบางคนเกลียดคนขี้เหล้าเกลียดคนเจ้าชู้ถ้ากูจะเอาผัวหรือจะคบเพื่อนชายกูจะไม่คบไอ้คนขี้เหล้าไอ้คนเจ้าชู้ภาวนาอยู่ตลอดแล้วมันหล่นลงไปพัวลงไปในจิตใต้สำนึกบอกแล้วไงจิตใต้สำนึกมันคิดเองไม่เป็นเห็นเองไม่ได้สงสัยไม่เป็นเอ้ยสงสัยว่าไอ้ที่ไอ้ที่บอกว่าขี้เหล้าขี้เหล้าเจ้าชู้ที่สั่นเทือนแรงๆเนี่ยมึงจะเอาหรือจะไม่เอามันไม่สงสัยครับมันมันคิดว่าเอาอ่ะมันเอามาให้หมดเลย เอาออกกับเอาเข้า คิดถึงสิ่งใด ถ้าในตัวเราไม่มีสิ่งนั้นจิตใต้สำนึกนะในนามของจิตวิญญาณมันก็จะออกไปเอาสิ่งนั้นมาให้ท่าน โอเคไหมไม่มีสติปัญญาจะคิดเองได้เริ่มมองเห็นยัง ว่าจิตใต้สำนึกของท่านน่ะมันมีพลังอำนาจอยู่ในตัวเองแต่มีหน้าที่ใช้อำนาจของตัวเองเพื่อการเป็นเบ้ของจิตสำนึกของท่านเท่านั้น ก็แปลว่าเขาเหมือนทาสของท่านนะครับ ท่านใช้เป็นไหมท่านใช้คนใช้ไม่เป็นใช้ไปฆ่าคนตายท่านก็ติดคุก ใช่ไหมท่านใช้คนใช้ไปทำงานจนมันตายท่านก็ไม่มีใครใช้ทำจนตายไปแล้วว่าทำให้จิตใต้สำนึกรั่วที่เราโปรยหัวไว้ไงทำให้จิตใต้สำนึกรั่วแปลว่ารั่วมันลูกโป่งรั่วเนี่ยมันมีมันมีลมอยู่ข้างในไหมล่ะมันก็ไม่มีแรงอัดไม่มีแรงดันลูกโป่งนั้นก็เหี่ยวแฟบไร้สมไร้คุณสมบัติของการเป็นลูกโป่ง ชัดไหมอ่ะประการต่อมาจิตใต้สำนึก ในประการที่ สาม วิเคราะห์เหตุผล แยกแยะถูกผิดดีชั่วทำตัวเหมือนจิตสามนึกไม่ได้ เราพูดนำไปตะกี้ คือข้อสาม วิเคราะห์เหตุผล แยกแยะว่าไหนถูกไหนผิดไหนดีไหนชั่วไหนควรไม่ควรที่จะน้อมนำดึงดูดเข้ามาหา จิตสำนึกหรือจิตวิญญาณหรือเจ้าตัวมนุษย์คือตัวท่าน เขาไม่รู้ จิตใต้สำนึกไม่รู้ แต่จิตสำนึกรู้ จิตใต้สำนึกไม่รู้ ชัดเจนนะฮะนี่คือข้อสาม ต่อไปจิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึก subconscious ในประการที่สี่ ไม่มีอารมณ์ ไม่มีความรู้สึกใดๆ แต่ให้คุณให้โทษแก่ตัวมนุษย์เองได้ ไม่มีอารมณ์ไม่มีความรู้สึก แต่ให้คุณให้โทษแก่ตัวมนุษย์ได้ เราพูดคร่าวๆไว้ก่อนนะ สไลด์ชิ้นต่อไปเดี๋ยวมีพูดให้ลึก เช่น ให้คุณกับท่านก็คือถ้าวันวันหนึ่งท่าน คิดดีพูดดีทำดี จิตใต้สำนึกก็จะเหนี่ยวรั้งคนดีๆเหตุการณ์ดีๆสถานการณ์ดีๆและสิ่งดีๆเข้ามาหาท่าน เข้ามาให้ท่านในยามที่จิตสำนึกต้องการ นี่แปลว่าท่านต้องใฝ่ดีเอาไว้ก่อน ไม่ใช่ต้องการคบเพื่อนดีแล้วมานั่งภาวนามานั่งอธิษฐานว่าอยากจะเจอมิตรแท้มิตรดีอยากจะเจอมิตรแท้มิตรดีไม่ใช่เจอศัตรูชั่วๆก่อนคนชั่วก่อนแล้วก็มานั่งภาวนาว่าอยากให้จิตใต้สำนึกผลักไสคนชั่วออกไปกูไม่เอาคนชั่วกูไม่เอาคนชั่วเพราะกูเจอคนชั่วแล้วกูไม่เอาคนชั่วไม่ได้ ถ้าท่านไม่ต้องการสิ่งชั่วร้ายเข้ามาในชีวิตท่าน ท่านอย่าไปคิดปฏิเสธสิ่งชั่วร้ายยิ่งท่านกลัวสิ่งชั่วร้ายเกลียดสิ่งชั่วร้ายเกลียดคนชั่วเกลียดคนเลวเกลียดคนขี้เหล้าเกลียดคนโกหกตอแหลเกลียดคนเจ้าชู้ เกลียดคนฉ้อฉลนั่นเท่ากับว่าท่านกำลังสั่งจิตใต้สำนึกของท่านให้ไปเหนี่ยวรั้งสิ่งเหล่านั้นเข้ามาหาในชีวิตท่านไม่ช้าก็เร็ว ถ้าเรารักสิ่งนั้นไม่ได้ จงอยู่เฉยๆเสียเลยจะดีกว่าพี่น้องครับ กูเกลียดไอ้เวนี่มากแม่งโกหกตอแหลเก่งแม่ง ขี้โม้กูรำคาญ นั่นท่านทำผิดผิดบาปต่อจิตวิญญาณของตัวท่านเองต่อจิตหยาบเองแล้วนะเพราะอะไรท่านกำลังไปร้องขอสิ่งที่ท่านกำลังเกลียดนั่นน่ะเข้าให้จิตวิญญาณของท่านหรือจิตใต้สำนึก เหนี่ยวรั้งสิ่งนั้นเข้ามาหาในชีวิตท่าน ถ้าท่านไม่ชอบใครท่านวางเฉย บอกแล้วไงท่านเกิดมาเพื่อรักอย่างเดียว รักเพื่อให้ อดทนอดกลั้นให้อภัยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาถ้าท่านสั่นสะเทือนเป็นสิ่งเป็นแค่สิ่งเหล่านี้ชีวิตท่านก็จะเจอแต่สิ่งที่ดีๆแทนที่จะเจอสิ่งที่เลวร้ายยกเว้นสิ่งที่เลวร้ายนั้นเป็นรหัสบุพกรรมที่ท่านเคยก่อกรรมเอาไว้ในอดีตชาติแล้วมันจะถูกจิตวิญญาณของท่านหรือจิตใต้สำนึกเนี่ยเหนี่ยวรั้งเหตุการณ์สถานการณ์เงื่อนไขก็คือบุคคลคนนั้นที่เคยก่อเวรเกี่ยวกรรมและมีคุณสมบัติเดียวกันเขาจะเหนี่ยวรั้งมาให้ท่านเพื่อท่านได้เจอเงื่อนไขให้เขาทำซ้ำกับท่านและท่านได้เรียนรู้ว่าท่านจะทำผิดบาปตัดสินใจผิดบาปทำชั่วตอบสนองคนที่สร้างเงื่อนไขแบบนั้นในชาตินี้ให้เหมือนชาติที่แล้วอีกหรือเปล่า ถ้าท่านรักได้ให้อภัยเป็นกรรมนั้นก็จบเป็นโมฆะ เพราะท่านตัดสินใจได้อย่างถูกต้องแล้ว นึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่ต้องการชีวิตที่เป็นทุกข์ระทมอย่ากลัวในการเป็นมนุษย์อย่าเกลียดความทุกข์อย่ากลัวความทุกข์ถ้าท่านเกลียดทุกข์กลัวทุกข์ถ้ากว่าท่านติดความทุกข์เมื่อท่านติดความทุกข์จิตใต้สำนึกของท่านมันก็จะเหนี่ยวรั้งปัญหาทั้งทั้งหลายมาให้กับชีวิตท่านโดยโงหัวไม่ขึ้นเลย ท่านจะเจอแต่ความทุกข์เพราะอะไรปัญหามาพร้อมกันเยอะๆท่านมีปัญญาแก้ไหมครับเมื่อแก้ปัญหาไม่ได้จัดการปัญหายังไม่ได้ความทุกข์นั้นก็ยังคาใจท่านอยู่คิดถึงปัญหาไหนก็ทุกข์ทุกทีเพราะอะไรครับเพราะแก้ไม่ได้สักเรื่องแล้วจะมีสติพอจะแก้ไหมถ้าปัญหามาเยอะแล้วเกิดทุกข์จิตก็ไม่สงบ เราจึงให้ลูกแก้วสองลูกที่พระบิดาเมตตาประทานให้คือมหาสติกับปณิธานแห่งการหลุดพ้นหรือปฏิญาณแห่งการหลุดพ้นหรือปณิธานแห่งการแห่งนิพพานเราให้ท่านถือครองไว้เพื่อช่วยป้องกันจิตตัวเองเนี่ย ไม่ให้ไปตกหลุมพราง ไอ้บทเรียนบททดสอบที่เป็นชะตากรรมชะตาชีวิตอะไรพวกนี้ครับเราสื่อสอนแบบนี้มาตลอดเป็นสามสิบปีแล้วนะครับ ถ้าท่านเชื่อฟังเราปฏิบัติตามนะไม่ทำตัวเหลวไหลเอาความรู้ของ chitchakraval ไปผสมกับที่ตัวเองรู้อยู่บางทีรู้ผิดรู้ถูก นะแล้วก็สเปะสปะ เราบอกว่ามหาสติเนี่ยคือธรรมชาติสมาธิท่านไม่ต้องไปนั่งหลับตาอยู่คนเดียวในห้องพระหรือเข้าป่าไปนั่งทำกรรมฐานอยู่คนเดียวโดยทิ้งครอบครัวทิ้งสังคม เนี่ยท่านก็สามารถมีสมาธิ ได้เขาเรียกว่าธรรมชาติสมาธิไม่ต้องหลับตาไม่ต้องทำให้พิการไม่ต้องทำให้ตาพิการไม่ต้องทำให้หูพิการไม่ต้องทำให้จมูกพิการไม่ต้องทำให้ปากหรือลิ้นพิการไม่ต้องให้กายสังขารพิการก็คือไปอยู่โดดเดี่ยวและหลับตา นั่งปฏิบัติสมาธิกรรมฐานสมาธิ ใช้ชีวิตจริงท่านก็มีสมาธิได้เขาเรียกว่าธรรมชาติสมาธิโดยใช้มหาสติเนี่ยควบคุมตัวเองไว้เนี่ยให้จิตมันนิ่งสงบและสามารถแสดงออกหรือกระทำพฤติกรรมต่างๆทางปัญญาและทางความทางอารมณ์ที่เป็นความรักได้ ให้ฝึกในชีวิตประจำวันเนี่ยเนี่ยสามสิบกว่าปีที่เราสื่อสอนมาเนี่ยถ้าท่านปฏิบัติมาป่านนี้ก้าวหน้าไปไกลนะครับถ้าเอาจริงเอาจังนะครับตัวนี้บางคนฟังก็เพื่อเอาความรู้ไว้แต่ไม่ยอมเอาจริงเอาจังกับการปฏิบัติท่านใช้ชีวิตปกติไม่จำเป็นต้องปลีกตัวเองไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนเครื่องทรงไปโกนผมโกนหัวหรือแต่งหล่อแบบไหนเป็นมนุษย์แบบนี้ครับนุ่งผ้าก็ได้ไม่นุ่งผ้าก็ได้อยู่บ้านนะปฏิบัติธรรมะได้ดับตามมรรควิถีของ chitchakraval อยู่กับคนในสังคมในครอบครัวสังคมเล็กในครอบครัวใหญ่ก็อยู่กับใครก็ได้นะ ปฏิบัติตามมรรควิถี chitchakraval นะครับนะเพราะฉะนั้นจิตใต้สำนึกเนี่ยไม่มีอารมณ์ไม่มีความรู้สึกแต่ให้คุณให้โทษแก่ตัวมนุษย์เองได้ให้โทษได้ดิถ้าท่านวันวันหนึ่งทำแต่ผิดคิดแต่ชั่วเกลือกลั้วแต่กิเลสตัณหาเนี่ยจิตใต้สำนึกมันก็จะไปเอาไอ้สิ่งชั่วๆสิ่งที่เป็นอบายมุขทั้งหลายมาให้ท่านได้ได้สัมผัสได้เรียนรู้ได้เกลือได้เรียนรู้หรือได้เกลือกกลั้ว ซึ่งถ้าคนเราเนี่ยบนเส้นทางการหลุดพ้นตามมรรควิถีของ chitchakraval เนี่ยทั้งกายหยาบและจิตหยาบรวมทั้งจิตวิญญาณท่านจะแปดเปื้อนหรือเกลือกกลั้วสิ่งชั่วร้ายหรือสิ่งที่เป็นขยะ ทางพลังงานแบบนี้ไม่ได้ โอเคไหมเพราะฉะนั้นท่านต้องระวังจิตใต้สำนึกของท่านก็คือต้องระวังที่จิตมนุษย์ของท่านเนี่ย จิตใต้สำนึกมันคอยทำตามคำสั่ง ของ จิตสำนึกของท่านอยู่แล้วถ้าท่านสั่นสะเทือนจิตสำนึกด้วยการไร้สำนึกเมื่อไหร่ เรายกตัวอย่างเช่น ซวยแล้วกู เจอปัญหาอะไรเกิดขึ้นเพราะตัดสินใจผิดพลาดหรือเลือกผิด ซวยแล้วสิกูชิบหายแล้วสิกูขอโทษนะพี่น้องเราพูดหยาบแต่คนส่วนใหญ่บางทีชอบสบถแบบนั้นนะ ท่านรู้ไหมครับนั่นแหละมันทำให้จิตใต้สำนึก จะมีความกตัญญูจะนำความซวยมาให้ท่าน ซวยแน่ๆแย่แล้วกู สิ่งดีๆหรือความสำเร็จ มันจะไม่เกิดขึ้นกับชีวิตท่านเลยนะถ้าท่านเป็นคนชอบสบถแบบนั้น สบถด้วยวาจาแต่จิตของท่านก็ไปตามคำสบถอ่ะ มันก็หล่นลงไปในจิตใต้สำนึกอ่ะแล้วพอชีวิตท่านนะเอาดีเหมือนคนอื่นเขาไม่ได้ เกิดมาทั้งทีเกิดมาชาตินี้เอาดีไม่ได้ ท่านจะโทษใครครับ ชะตากรรมของกูเหรอไม่ใช่หรอกสันดานกูต่างหากล่ะเพราะท่านไม่มีความเข้าใจระหว่างจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกว่ามันทำงานร่วมกันยังไง เพราะไม่มีใครสอนท่านส่วนมากไปแอบรู้มาเองรู้บ้างไม่รู้บ้าง รู้ผิดรู้ถูก แล้วก็ทำร้าย จิตวิญญาณตัวเองเข้าไปอีก วันนี้ท่านคงตาสว่างขึ้นนะตั้งใจฟังดีๆพี่น้องครับ เราเมตตาท่านเราเลยเอามาบอก เพราะว่าจิตใต้สำนึกของท่านเนี่ย มันจะเสื่อมพลังไม่ได้มันจะรั่วไม่ได้ครับเพราะมันเป็นเมฆบาเป็นพาหนะของจิตวิญญาณที่จะพาจิตวิญญาณท่านหลุดพ้นออกไปจากเอกภพนี้ออกจากอนันตจักรวาลเพื่อกลับบ้านเกิดเมืองนอน ถ้ามันเสื่อมพลังอำนาจจิตใต้สำนึกเสื่อมอำนาจคือเมฆบาเสื่อม มันเหมือนกับยานอวกาศหรือดาวเทียมอ่ะที่รัสเซียหรืออเมริกาหรือจีนอ่ะหรือญี่ปุ่นจะส่งขึ้นไปโคจรรอบโลกเพื่อหนีแรงดึงดูดของโลกอ่ะมันจะไม่มีพลังที่จะขับเคลื่อนแล้วส่งมันขึ้นไป ตามต้องการได้ มันไปไม่ถึงไหนมันเหมือนบ้องไฟบั้งไฟ พอระเบิดขึ้นไปสูงสุดแตกระเบิดเสร็จแล้วมันไปต่อไม่ได้มันก็ร่วงลงมาใส่กระบาลในคนที่จุดอ่ะถ้าไม่รีบหลบให้ดีๆเพราะมันไปต่อไม่ได้ถูกโลกดึงดูดเหนี่ยวรั้งกลับลงมาอยู่ดีอะครับ มัน การไปเที่ยวยุ่งกับจิตใต้สำนึกโดยวิธีการที่ไม่ถูกต้องมันคือการทำลายพลังอำนาจทางจิตวิญญาณของตัวท่านเองโดยตรงตอนเป็นมนุษย์เนี่ยอาจจะรวยรวยรวยเราบอกแล้วความรวยนะไม่ใช่พญานาคให้นะครับ ความรวยไม่ได้มาจากฟ้าสวรรค์ครับแต่ความร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองลาภยศชื่อเสียงนั้นมันเป็นสิ่งที่จิตวิญญาณของท่านแบกขนมาให้ท่าน จากอดีตชาติที่ท่านสั่งสมมันไว้ทำบุญเบื้องล่างเอาไปสร้างเบื้องบนทำบุญหลายหนได้กุศลหลายครั้งอ่ะใช่ไหมอยากเป็นเศรษฐีขอให้ร่ำรวยขอให้ร่ำรวยรวยเงินรวยทองขอให้เป็นคนมีโอกาสดีมีโชคดีขอให้มีมิตรแท้ศัตรูที่ถาวรอ่าไม่ใช่ศัตรูที่ไม่ถาวรอะไรเงี้ยร้องขอไว้ในชาติที่แล้วเวลาสร้างบุญสร้างกุศลมันเวลามาชาตินี้ตั้งจิตสั่งจิตใต้สำนึกว่าจะเอาไว้นั่นเอาไว้นี่เราก็บอกว่านั่นแหละเป็นของที่เก็บไว้ในตู้เย็นอ่ะชาตินี้จิตวิญญาณเอามาเก็บไว้ในตู้เย็นเอาไว้เผื่อไว้ให้กินตอนอดอยากไม่มีอะไรจะกินนะครับ แล้วก็ไปร้องขอมาหมดอ่ะแล้วไปหลงว่าขอจากจักรวาล ในจักรวาลไม่มีเงินทองไม่มีเพชรพลอย ไม่มีแบงค์ไม่มีธนบัตร ถ้าจะร้องขอก็คือคนดีๆสิ่งดีๆสถานการณ์ดีๆ โอกาสดีๆความราบรื่นความไร้อุปสรรคเนี่ยขอจากจิตใต้สำนึกของตัวเองได้ ขอหุ้นส่วนที่ดี ขอหุ้นส่วนที่ฉลาดขอหุ้นส่วนที่ดีที่ไม่ทรยศ ที่ไม่คดโกงขอได้ครับ อธิษฐาน ด้วยการรู้วิธีว่าจะอธิษฐานยังไงซึ่งมันก็ไม่ยากครับไม่ต้องไปเสียสตางค์เรียนกับใครหรอกครับ พี่น้องครับ มีสัจจะ และเป็นคนดีแค่นี้ครับแค่ท่านตั้งความปรารถนาเอาไว้ในจิตใจและมีกระบวนการทางจิตวิญญาณเล็กน้อย ถ้าเป็นศิษย์ chitchakraval แล้วเราจะสอนให้ครับเพราะอะไรไหมเราก็เราก็แอบหวังผลประโยชน์นะ เผื่อท่านรวยจะได้แบ่ง แบ่งปันปัจจัยมาช่วยกันสร้าง chitchakraval สถานธรรมเพื่อคนทั้งโลก นึกออกไหมฮะเพราะว่ามันต้องใช้เงินทั้งนั้นนะปูนก็ต้องซื้อเหล็กก็ซื้อต้องซื้อ อ่างเก็บน้ำเนี่ย หมดเป็นล้านแล้วครับพี่น้องครับ ต้องใช้ปัจจัยนะครับ นะมีโชคดีที่มีพี่ๆน้องๆที่ใจบุญ นะส่งทั้งกำลังใจกำลังทรัพย์มาให้ ส่งทั้งพลังงานความรักด้านบวกที่รู้ว่าอาจารย์ลำบากเหนื่อยอะไรพวกนี้นะครับก็กราบอนุโมทนาสาธุนะแต่อย่าเพิ่งเลิกสนับสนุนนะเพราะว่า chitchakraval สถานธรรมยังหาสองอย่างไม่ได้คือหนึ่งเครื่องพิมพ์ธนบัตรที่ไม่ผิดกฎหมายสองหาข้อยกเว้นทางกฎหมายว่าสถานธรรมเราพิมพ์แบงค์ปลอมได้ <laughs> ยังหาสองสิ่งนี้ไม่ได้ครับก็เลยต้องหาผู้ใจบุญแทนนะครับนะนี่พูดเล่นนะครับพูดเล่นกลัวง่วงนอนเนี่ยนะครับเนี่ยอ้าวจิตใต้สำนึก ประการที่ห้าครับ เป็นจิตที่ล่วงรู้ทุกสิ่งของมนุษย์คนนั้น ที่เป็นประสบการณ์ตั้งแต่วัยเด็กสามขวบ นี่จิตใต้สำนึกยังทำหน้าที่เป็นเทป เป็นเครื่องเล่นเทปบันทึก ความทรงจำ ที่จิตสำนึกหรือจิตไร้สำนึก ได้สั่นสะเทือนกระทำให้เกิดขึ้นตั้งแต่ครบสามขวบ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม แม้แม้ไอคนที่ทำอ่ะคือตัวท่านอ่ะลืมไปแล้วว่าท่านเคยทำอะไรตั้งแต่วัยเด็กสามขวบจนกระทั่งถึงป่านนี้ ท่านเคยทำอะไรเอาไว้บ้างทั้งทำดีทำเลว ทำบุญทำบาป จิตใต้สำนึกของท่านจะบันทึกความทรงจำนั้นเอาไว้ทั้งหมดโดยไม่รู้ลืม เราจึงบอกท่านไง ว่าเด็กครบสามขวบสมองสองซีกคือคอร์พัสคอลอซัมเนี่ยสะพานเชื่อมสมองมันเชื่อมสมองมันเชื่อมต่อไว้ทั้งสองซีกเรียบร้อยแล้วกฎแห่งกรรมเริ่มทำงานทันทีก็แปลว่าจิตใต้สำนึกเริ่มบันทึกรหัส เคยด่าพ่อด่าแม่ตัวเองเพราะพ่อแม่ดันเสือกไม่สั่งสอนลูก เด็กคนนั้นก็ก่อเวรก่อกรรมนะ ด่าพ่อด่าแม่ตัวเอง เพราะพ่อแม่ไม่สั่งสอนลูก ให้ลูกพี่ๆน้องๆ ปล้นของเล่น น้องปล้นของเล่นของพี่พี่ปล้นของเล่นของน้องเราใช้คำว่าปล้นแต่ภาษาพวกท่าน พูดแบบเอ็นดูลูกบอกแย่งแย่งของเล่นน้องใช่ไหม คือปล้น คำว่าปล้นปล้นอะไรปล้นเขาต้องใช้ปืนใช้อาวุธนี่ไม่ใช่ปล้นคือใช้อำนาจเหนือกระชากมึงมาเพราะกูใหญ่กว่ามึงกูแรงมากกว่ามึงมึงเป็นน้อง แค่กูผลักมึงน้องก็ล้มหัวกระแทกพื้นนะไม่ใช่ก้นนะเพราะกูผลักหัวผลักแรง เห็นไหมฮะนี่คือการก้าวร้าวการทำผิดบาปแล้วนะผิดบาปถึงแม้เป็นน้องของตัวเองก็ไม่สามารถหรือไม่มีสิทธิ์ที่จะทำแบบนั้นได้ จับลูกผูกมือผูกขาผูกขาแขวนก็คือแล้วใช้ไม้ไหวหวดเพื่อให้สะใจตัวเองเพราะลูกกูกูสั่งสอนกูยังไงก็ได้ทำแบบนั้นคุณอย่าไปคิดว่าคุณเป็นพ่อเป็นแม่คุณมีสิทธิ์จะทำแบบนั้นเขาเป็นหนึ่งดวงจิตวิญญาณ ที่สัญญากันกับท่านที่เป็นพ่อแม่ว่ามาเกิดแล้วต้องสอนเขา ต้องช่วยสอนนะหนูมาเกิดเป็นลูกต้องต้องสอนนะสัญญานะต้องสอนให้หนูเป็นเด็กดีนะต้องสอนให้หนูใช้จิตหยาบให้เป็นเพื่อเป็นหนึ่งเดียวกับจิตวิญญาณให้ได้นะตอนจะมาเกิดเนี่ยวางแผนกันมาแบบนั้น ยกเว้นเกี่ยวกรรมกันมาไปเสือกทำให้ท้อง ท้องแล้วทิ้งก็เกิดความอาฆาตแค้นต่อกันเกิดเป็นชะตากรรมเกี่ยวกรรมกันมาไอ้อย่างนั้นเนี่ยอีกเรื่องนึงมันเป็นลูกมาเกิดเพื่อจะมาผลาญเป็นลูกที่มาเกิดเพื่อจะทำร้ายเพราะอะไรตอนกูเป็นลูกมึงเสือกทิ้งกู เสือกทอดทิ้งกูเพราะชาตินี้กูจะมาเป็นลูกมึงอีกแต่กูจะทำร้ายพ่อกับแม่อย่างมึงเพราะกูอาฆาต ไม่ใช่บทละคร ไม่ใช่บทละครที่เขียนมาครับแต่เป็นกฎแห่งกรรมที่สร้างกันมาและเกี่ยวกันมา มันเยอะมากพี่น้องครับ ชะตากรรมกับชะตาชีวิตของมนุษย์ปัจจุบันมันซ้อนกันจนแยกไม่ออกว่าไหนเป็นไปตามกฎแห่งกรรมไหนเป็นบทเรียนและบททดสอบชะตาชีวิตบททดสอบจิตสำนึก เพราะฉะนั้นท่านต้องระวังครับ จิตใต้สำนึกจะล่วงรู้ทุกสิ่งของมนุษย์คนนั้นที่เป็นประสบการณ์เช่นตะกี้เราก็พูดให้ท่านฟังเวลาท่านเจอสถานการณ์ที่คับขัน ท่านหาทางแก้ปัญหาไม่ได้คิดไม่ออกว่าจะออกจากปัญหานี้ได้ยังไง อยู่ๆก็จะมีความคิดแปลกๆโผล่ขึ้นมาในในกลางจิตของท่านเหมือนดอกบัวที่โผล่ขึ้นมากลางบึงนะไม่รู้มันมาจากไหนไม่เคยปลูกอยู่ๆดอกบัวโผล่ขึ้นมา ดอกบัวก็คือสิ่งที่ดีงามความคิดแปลกๆแต่เป็นความคิดที่ดีที่ท่านสามารถนำออกมาใช้แล้วออกจากปัญหานั้นได้ นี่เป็นเพราะว่าจิตวิญญาณของท่านบันทึกความทรงจำสิ่งดีๆเหล่านั้นเอาไว้จากชาติที่แล้วเอามาคอยช่วยท่านในชาตินี้ครับแต่โทษทีครับถ้าท่านไม่เคยฟังจิต ไม่เคยฟังสัญชาตญาณของตัวเองไม่เคยฟังสัญชาตญาณก็คือไม่เคยฟังอีกจิตหนึ่งที่เป็นจิตวิญญาณลึกๆของตัวท่านเอง ท่านจะไม่มีวันรับรู้และรับฟังได้ต่อให้จิตใต้สำนึกก็คือจิตวิญญาณของท่านจะให้คำตอบอะไรยังไงมาท่านก็จะไม่ฟัง เช่นบางทีท่านกำลังจะทำอะไรสักอย่าง จิตข้างในของท่านมันเตือนว่าเฮ้ยอย่าทำเลยไม่ดีหรอกอย่าอย่าของเขาไม่ใช่ของเราอย่าทำอย่าเอาแต่จิตหยาบของท่านเถียงว่าไม่เป็นไรหรอก ไม่มีใครรู้หรอกไม่เป็นไรหรอกมันรวยกูเอาของมันแค่นี้ไม่เป็นไรหรอก นั่นแหละนั่นแหละถ้ามีสันดานแบบนี้เราไม่ได้ว่านิสัยนะเพราะเป็นนิสัยที่ไม่ดีถ้าท่านเป็นคนมีสันดานแบบนี้ท่านจะไม่มีวันรับรู้รับฟัง ประสบการณ์ที่จิตวิญญาณจะมอบให้กับท่านในยามคับขันได้เลยครับท่านจะมืดแปดด้านไอ้คนที่มันฆ่าตัวตายกินยาตายฆ่าตายคนเดียวยังไม่พอฆ่าทั้งครอบครัวตายเนี่ยเพราะมืดแปดด้านที่มืดแปดด้านเพราะอะไรจิตวิญญาณมีประสบการณ์ชีวิตจากอดีตชาติพร้อมจะมอบให้แต่ไม่เคยฟังเพราะฟังไม่เป็น ก็เลยบอกว่าอับจน มืดมืดมิดหมด อย่างนี้เป็นต้นนะ